ขอเชิญพุทธศาสนิกชน และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ ร่วมตักบาตรต้อนรับศักราชใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล จังหวัดแพร่ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ร่วมกับเทศบาลเมืองแพร่ กำหนดจัดกิจกรรม ตักบาตรรับปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสี่แยกน้ำพุ สนามหลวงจังหวัดแพร่ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติรเก้า สำหรับการแต่งกาย ขอเชิญชวนสุภาพสตรี และสุภาพบุรุษ สวมใส่ชุดสุภาพ ผ้าไทย หรือชุดพื้นเมือง ติดริบบิ้นไว้อาลัย เพื่อแสดงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพร้อมเพรียงกัน มาร่วมกันสร้างบุญกุศล รับรุ่งอรุณแห่งปี เพื่อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลของชาวจังหวัดแพร่สืบไป